กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะกับช่วง On the Tee และ On the Green นั่นเอง แต่อย่าลืมนะคะว่าในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ต้นเดือนด้วย เพราะฉะนั้นจะมีช่วงของ Lady Tee มาฝากกันด้วยละค่ะ แต่ก่อนอื่นต้องถามโปรเชนก่อนเลยค่ะว่า On the Tee กับ On the Green เป็นอะไรคะ
On the Tee On the Green นะครับก็รับหน้าที่โดยกระผมนี้เองนะครับอ่า
ค่ะ นี่ควบตลอดช่วงนี้โปรเชนควบเยอะมาก
ใช่ครับ ช่วงช่วงนี้ยึดยึดยึดพื้นที่นิดนึงนะครับช่วงของ On the Tee นะครับชื่อตอนว่า
นั่นน่ะสิคะ ค่ะ
Green Power
อุ๊ยอะไรคะโปร
อ่าต้องไปติดตามครับยังไม่บอกต้องไปดูในเนื้อหารายการนะครับแล้วก็ช่วงของ
ค่ะ
On the Green คือสิ่งที่ถูกลืมอันนี้ไม่ได้ไม่ไม่ใช่ชื่อเพลงของค่ายค่ายเพลงค่ายไหนนะครับอ่า
อุ๊ยตาย นั่นนะสิโปรเชนชอบทำแบบเนี้ยทำมาแบบคิดมากอย่าลืมอะไรก็ลืมไปค่ะโปรแต่ห้ามลืมลี่เล้งนะจ๊ะเออ
อ่า โอ้โห แหมลีเลงอะลืมหรือเปล่า
ไม่ลืมต้องต้องรอดูดีกว่าว่าสิ่งที่ถูกลืมที่โปรเชนว่าคืออะไรแต่ยังไม่หมดนะคะอย่างที่บอกเลยดีทีสำหรับตอนนี้เป็นอะไรคะ
ครับผม ใช่ครับ ชื่อตอนว่า mini swing ครับอันนี้นี่ไม่ต้องตีความแบบของผมมากนะพูดแล้วรู้เลย
อ่า เป๊ะเป๊ะ
mini swing แต่ว่าโปรทิปจะมีเทคนิค
ค่ะ
mini swing ยังไงก็ลองก็ต้องลองไปติดตามกันดูครับ
ใช่แล้วค่ะไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ On the Tee วันนี้อยู่กับผมครับโรเชนสหรัฐมานิตยกุล พลังงานในกอล์ฟนะครับเกิดขึ้นจากหลายต่อหลายแหล่งในสวิงส่วนมากจะเป็นพลังงานจากการเร่งความเร็วของกล้ามเนื้อเพิ่มแรงหมุนจากข้อต่อต่างๆในร่างกายแต่แท้จริงแล้วนะครับในสวิงของเราทุกคนจะมีพลังอยู่อย่างหนึ่งที่เกิดมาพร้อมวงสวิงโดยที่คุณไม่ต้องไปพยายามออกแรงหรือพยายามสร้างแรงหมุนใดๆให้กับสวิงเลยพลังเหล่านี้ผมขอเรียกมันว่า Green Power หลายคนที่อยากตีไกลนะครับพยายามไปเพิ่มแรงหมุนจากข้อต่อต่างๆของร่างกายเพิ่มแรงบิดของลำตัวเร่งสปีดความเร็วของกล้ามเนื้อซึ่งผมก็ไม่ได้ปฏิเสธนะครับว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำให้เราตีไกลขึ้นแต่พลังงานเหล่านี้เมื่อถูกใช้ไปสักระยะมันจะเริ่มลดน้อยลงไปเรื่อยๆต้องอาศัยการพักผ่อนของร่างกายอาศัยความฟิตของกล้ามเนื้อที่เพียงพอถึงจะสามารถทำให้เราสามารถรักษาอัตราคงที่ของสปีดเหล่านั้นได้เหมือนกับเวลาที่เราเติมน้ำมันใส่รถนั่นเองครับเมื่อเราขับไปสักระยะน้ำมันเหล่านั้นก็ย่อมลดน้อยลงและสามารถหมดไปได้ในที่สุดแต่ในกอล์ฟนะครับจะมีพลังอยู่อย่างหนึ่งที่เราไม่ต้องไปคอยเติมน้ำมันให้กับมันเพราะเราสามารถใช้สอยมันได้อยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นตอนที่คุณหมดแรงหรือกล้ามเนื้อของคุณหมดพลังพลังงานเหล่านี้ถูกเรียกว่า Green Power หรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่าพลังงานสะอาดนั่นเองเป็นพลังงานที่มีอยู่ในวงสวิงของเราทุกคนและสามารถเรียกมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้โดยที่มันนะครับจะไม่ไปโดดเอาแรงจากกล้ามเนื้อและพลังงานในร่างกายมาใช้ Green Power ในวงสวิงมีอยู่หลายต่อหลายอย่างแต่ที่ผมจะมาพูดในวันนี้เป็นพลังงานที่เข้าใจง่ายที่สุดในเรื่องของพลังงานสะอาดนั่นก็คือ การถ่ายน้ำหนักนั่นเอง ท่านนักกอล์ฟอาจเคยรู้นะครับว่าการถ่ายน้ำหนักเป็นพลังงานที่สำคัญมากที่สุดอย่างหนึ่งในกอล์ฟ แต่หลายคนไม่เคยรู้ว่ามันเป็นพลังงานที่ไม่ต้องไปโหลดเอาแรงจากร่างกายมาใช้ นักกอล์ฟในระดับโลกหลายคนนะครับ เมื่อผ่านการแข่งขันหลายต่อหลายแมตช์ติดต่อกัน เมื่อร่างกายเริ่มล้า การหมุนของข้อต่อต่างๆในสวิงเริ่มทำได้ช้าลง พวกเขาจะรีบกลับไปเน้นการใช้แรงที่มาจากการถ่ายน้ำหนักหรือ Green Power มาใช้ให้มากขึ้น เพราะมันไม่ได้ส่งผลต่อพลังงานต่างๆที่คงเหลืออยู่ในร่างกาย เพราะฉะนั้นนะครับ ก่อนที่เราจะไปหยิบพลังงานที่ต้องใช้แรงต่างๆในสวิงมาเพื่อเพิ่ม speed ผมอยากให้ท่านนักกอล์ฟทุกคนกลับไปทบทวนว่า Green Power ในร่างกายของคุณอย่างการถ่ายน้ำหนัก ถูกนำมาใช้ได้อย่างถูกวิธีแล้วหรือยัง การถ่ายน้ำหนักที่ดีในสวิงนะครับ ควรเกิดขึ้นเป็นอย่างแรกในขณะเริ่มต้น downswing มันควรจะต้องมาก่อนทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการหมุนของสะโพก หรือการหมุนของลำตัวช่วงบน นักกอล์ฟหลายคนนะครับคิดว่าตัวเองถ่ายน้ำหนักอย่างถูกต้องแล้ว แต่พอได้วิเคราะห์กันจริงๆ timing ในการถ่ายน้ำหนักกลับเกิดหลังจากการหมุนข้อต่อต่างๆในสวิง ซึ่งนั่นจะทำให้พลังงานจากการถ่ายน้ำหนัก ไม่สามารถไปส่งผลได้อย่างเต็มที่ต่อ speed ที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อเราดูแล้วว่าสิ่งแรกที่ควรเกิดขึ้นในขณะเริ่มต้น downswing คือการถ่ายน้ำหนัก ผมจึงนำแบบฝึกง่ายๆนะครับ ที่ให้ท่านนักกอล์ฟลองไปฝึกดู เพื่อให้การถ่ายน้ำหนักเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่มีประสิทธิภาพสูงสุดของมัน ใน drill นี้นะครับท่านนักกอล์ฟจะมีไม้กอล์ฟหรือสวิงด้วยมือเปล่าเลยก็ได้ ผมอยากให้ท่านนักกอล์ฟนะครับ backswing ขึ้นไปสุดแล้วค้างไว้ แล้วในขณะที่ค้างอยู่ในท่า backswing นะครับให้ท่านนักกอล์ฟพยายามรู้สึกว่าน้ำหนักที่อยู่ที่เท้าขวาของเราถูกถ่ายมายังเท้าซ้าย โดยที่ยังรักษาช่วงบนไม่ต้องขยับหรือให้ร่างกายช่วงบนยังอยู่ในท่า backswing แบบนั้นทำแบบนี้ไปมาหลาย ๆ ครั้ง จะทำให้เราเกิดความรู้สึกและ sense ในการถ่ายน้ำหนักให้เกิดขึ้นอย่างแรกในขณะเริ่มต้น downswing ได้อย่างไม่ยากเลย เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อไหร่ที่พลังงานในร่างกายของเราเริ่มลดน้อยถอยลง ผมอยากให้ท่านนักกอล์ฟลองกลับมาเช็คว่า พลังงานที่เป็น Green Power อย่างการถ่ายน้ำหนัก พร้อมใช้งานแล้วหรือยัง มันสามารถเกิดขึ้นในจังหวะและช่วงเวลาที่ถูกต้องไหม บางทีท่านนักกอล์ฟอาจไม่ต้องพยายามใช้แรงหมุนหรือแรงบิดอะไรมาก ท่านก็อาจตีไกลเท่าเดิม ด้วยพลังงานสะอาดเหล่านี้ หรือ Green Power ที่มีอยู่แล้วในตัวของเราทุกคนนั่นเอง ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ On the Green วันนี้อยู่กับผมครับโปรเชนสหรัฐมานิตยกุล นักกอล์ฟชื่อดังนะครับอย่างแจ็คนิคอสหรือโค้ชกอล์ฟชื่อดังทุกๆคนบนโลกนะครับก็มักจะพูดตรงกันว่าองค์ประกอบในกอล์ฟประกอบด้วยสองส่วนใหญ่ๆนั่นก็คือวงสวิงหรือเทคนิคท่าทางต่างๆรวมไปถึงความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและอีกครึ่งหนึ่งที่เราทุกคนไม่ค่อยให้ความสำคัญคือเรื่องของจิตใจอารมณ์และความรู้สึกหรือสิ่งที่เป็นนามธรรมในใจของเราซึ่งอัตราส่วนของสองสิ่งนี้ในกอล์ฟจะแตกต่างกับกีฬาทุกอย่างอย่างสิ้นเชิงยกตัวอย่างเช่นนะครับ นักวิ่ง นักวิ่งจะใช้เทคนิคและความแข็งแรงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และใช้จิตใจอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นักฟุตบอล นักฟุตบอลจะใช้เทคนิคและความแข็งแรงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และใช้จิตใจอีกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นักยกน้ำหนัก นักยกน้ำหนักจะต้องใช้เทคนิคและความแข็งแรงประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และใช้จิตใจอีกประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่กอล์ฟกลับแตกต่างกับทุกกีฬาอย่างสิ้นเชิง เพราะกอล์ฟจะต้องใช้เทคนิคท่าทางและความแข็งแรงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และใช้จิตใจเข้ามามีส่วนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นแบบนั้นนะครับ เพราะว่ากอล์ฟจะต้องอยู่กับความคิดและจิตใจไปตลอด สี่ถึงห้า ชั่วโมง หรือนั่นหมายความว่ากอล์ฟเป็นกีฬาที่ต้องใช้จิตใจและความรู้สึกเข้ามามากที่สุดในทุกกีฬา หรืออัตราส่วนคือครึ่งต่อครึ่งเลยก็ว่าได้ ในโลกปัจจุบันนะครับ เราสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นด้านเทคนิคสวิง ท่าทางการตีต่างๆได้ไม่ยาก ไม่ว่าจะเป็นรายการโทรทัศน์ แมกกาซีนและสื่อออนไลน์ต่างๆ แต่เรื่องของจิตใจเป็นอีกครึ่งหนึ่งของกอล์ฟที่กลับไม่ค่อยมีใครหยิบยกขึ้นมานำเสนอ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ เพราะสิ่งที่เป็นรูปธรรมอย่างสวิง เป็นเรื่องที่จับต้องง่ายกว่า เรื่องที่ฝังลึกอยู่ในนามธรรมอย่างจิตใจ สิ่งนี้ต้องอาศัยจิตใจของคุณเรียนรู้มันด้วยตัวเอง เพราะในกอล์ฟต่อให้คุณฝึกซ้อมดียังไงในสนามไดฟ์ ตีช็อตได้สมบูรณ์แบบขนาดไหน แต่เมื่อถึงเวลาที่คุณต้องเดินไปออกรอบ คุณจะต้องเผชิญหน้ากับอารมณ์และความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้น ซึ่งความรู้สึกและอารมณ์เหล่านั้นจะส่งผลต่อเทคนิคและท่าทางในการตีโดยตรง ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เมื่อคุณเกิดความหวาดระแวงขึ้นมาในการตี สวิงที่เคยควบคุมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในสนามไดฟ์อาจเหลือเพียงแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น โดยที่คุณไม่รู้ตัว หรือถ้าคุณเกิดความรู้สึกฮึกเหิมอยากเอาชนะขึ้นมาในสนาม คุณอาจใช้พลังงานในร่างกายมากกว่าปกติ โดยที่คุณไม่รู้ตัว และอาจส่งผลให้คุณตีเลยหรือตีทะลุได้ หรือยกตัวอย่างของผมก็ได้นะครับ อย่างผมเมื่อไหร่ที่เจออุปสรรคอยู่ทางขวา ไม่ว่าจะเป็นป่าหรือต้นไม้ หรือบ่อทราย ความรู้สึกที่เกิดขึ้นจะส่งผลให้สวิงของผมเกิดสัญชาตญาณบางอย่าง โดยที่ผมไม่เคยรู้ตัว นั่นก็คือผมจะ backswing โดยที่หน้าไม้ปิดกว่าปกติ เพื่อหลบหลีกการตีออกขวาไปยังอุปสรรค ซึ่งผลลัพธ์นะครับ ก็มักจะทำให้ผมตีรวบอยู่เสมอ เมื่อเจออุปสรรคอยู่ทางขวา หรือเมื่อผมชิปทางลงเนิน เมื่อผมกำหนดจุดตกอะไรเรียบร้อยแล้ว แต่ในจังหวะที่ตีจริงและในขณะที่ downswing ผมจะลงเหยาะกว่าปกติโดยที่ผมไม่เคยรู้ตัวมาก่อน แล้วมันก็มักจะทำให้ผมชิปสั้นไม่ถึงหลุมในที่สุดที่เป็นแบบนั้นนะครับ ก็เพราะว่าจิตใจและความรู้สึกของผมเกิดความกลัวที่จะชิปเลยไปไกลจากทางลงเนิน ซึ่งความรู้สึกนั้นมันส่งผลกระทบไปยังท่าชิปโดยตรง โดยที่ผมไม่เคยรู้ตัวเลย ซึ่งแต่ละคนนะครับก็จะมีอะไรแบบนี้ที่แตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งที่เราควรเรียนรู้ให้เท่ากับวงสวิง และท่าทางในการตีนั่นก็คือ เรื่องของจิตใจ อารมณ์ที่เกิดขึ้นในกอล์ฟ อย่าลืมว่า สี่ถึงห้า ชั่วโมงในการเล่นกอล์ฟของเรา เราต้องอยู่กับอารมณ์และความคิดมากกว่าการตีซะอีก และอีกอย่างหนึ่งนะครับ กอล์ฟไม่ใช่กีฬาที่ต้องใช้แรงมากกว่าจิตใจ เหมือนกีฬาอื่นๆ เพราะเมื่อไหร่ที่ความคิดและอารมณ์ความรู้สึกต่างๆเกิดขึ้น มันจะส่งผลกระทบโดยตรงไปยังการตีของเราโดยทันที ท่านผู้ชมลองสำรวจดูนะครับ ว่าเมื่อเกิดอารมณ์ต่างๆในกอล์ฟมันกำลังส่งผลอะไรไปยังสวิงของคุณ เรียนรู้มัน หาคำตอบจากความรู้สึกต่างๆ เข้าใจธรรมชาติของมัน ค้นหาและมองดูมันอย่างเข้าใจ เพราะแต่ละคนนั้นจะมีสัญชาตญาณในการตีที่แตกต่างกัน และเป็นเรื่องที่สอนและบังคับให้ใครเป็นแบบไหนไม่ได้ เพราะมนุษย์ทุกคนก็ล้วนแตกต่าง ท้ายสุดแล้ว คนที่จะต้องเรียนรู้ในสิ่งเหล่านั้น มีเพียงคนคนเดียว ที่จะเข้าใจมันมากที่สุดนั่นก็คือตัวของเราเอง ในโลกนี้นะครับ เมื่อมีหยินก็ต้องมีหยาง เมื่อเราอยากเข้าใจในสีขาว เราก็ต้องรู้จักกับสีดำว่ามันเป็นยังไง เมื่อคุณเรียนรู้ในสวิงของคุณ คุณก็ต้องเรียนรู้ในจิตใจที่ควบคุมสวิงด้วย สรรพสิ่งในโลกล้วนเดินทางไปอย่างคู่ขนานกัน อย่าเข้าใจอะไรเพียงแค่ด้านเดียว เพราะเมื่อเราเห็นมันในอีกมุมหนึ่ง ทุกอย่างที่เราเคยเข้าใจอาจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พลังอันสมดุลจึงจะเกิดขึ้น
ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ Lady T ครับวันนี้ผมอยู่ที่สนามไดกอล์ฟออลสตาร์นะครับอยู่กับโปรทิปศรีอัมพรโรจน์ครับผม โปรทิปครับสัปดาห์ต้นเดือนแบบนี้เจอโปรทิปกันอีกแล้วครับผมวันนี้เราอยู่ในหลบร้อนกันมานิดนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โปรทิปมีทิปอะไรมาฝากกันบ้างครับ
วันนี้มีเรื่องของ mini swing ค่ะ
มินิสวิงสวิงจิ๋วหรือเปล่า
คือใช่ สวิงจิ๋วคือเหมือนกับครึ่งวงเหมือนลูก pitch
อ่าครับผม อ่าครึ่งวง อ๋อครับผม
คือหลาย ๆ ท่านเนี่ยคือร้อยหลาลงมา
อืม
จะเริ่มมีปัญหา
อ่าใช่
คือระยะที่ตีไม่เต็มวง
ครับผม
ทีนี้เนี่ยจริง ๆ แล้วก็เลยอยากให้หมั่นฝึกซ้อมเวลาที่เรามาซ้อมใน
อ่า
driving range
นอกจากซัดเต็มวงแล้วยังต้องมีมินิสวิงด้วย
ค่ะ ใช่
อ่า
คือ คือหลายคนมักมองข้าม
ครับผม
แล้วก็เวลา mini swing เนี่ยมันดีตรงที่ว่า ทำให้เราฝึก Impact อย่างเดียวเลย
อ่าครับ
คือ moment of truth ก็คือแบบ
ผม
ช่วงก่อนที่จะ Impact
ครับผม
แล้วก็ follow through อย่างเงี้ยค่ะ เราจะได้ฝึกเยอะ
อืม
แล้วจริงๆ
อืม
สิ่งสำคัญที่สุดของวงสวิงมันอยู่ก่อนถึงลูกอะค่ะแค่นี้เอง
ครับผม อืม
ใช่
อืมคือฝึกจิ๋วๆได้ก่อนสั้นๆได้ก่อนเนี่ยยาวๆก็น่าจะได้ได้แน่นอน
ก็เลย ค่ะ ค่ะ คือข้อดีของการฝึก mini swing ก็คือหนึ่ง
ครับผม
Impact จะแม่นยำ
อืมครับผม
Impact แม่นเนี่ยทำให้ทิศทางดี
อืม
อันที่สองเลยคือเราฝึกระยะกัก
ครับผม
ที่เราแบบไม่ค่อยแม่น
อืม
อย่างทิปก็จะมีเหมือนกันอย่างเหล็ก pitching อย่างเงี้ยทิปตีได้ถึงร้อยสิบร้อยหนึ่งถ้าเก้าสิบ
ครับผม อืม
ก็คือใช้การขึ้น backswing ไม่เท่ากัน
อืมคือ speed ตอนลงเนี่ยเท่าเดิมเรา
ค่ะ speed ถูกต้องเท่าเดิม
แต่เราไป เน้นที่ backswing ขึ้นเท่าไหร่เท่าไหร่ไปกี่หลาอย่างนี้อ๋อครับผม
ค่ะ ใช่คือ พอเราเริ่มตรงนั้นพื้นฐานเราได้ละ เราได้จังหวะ
อืม ครับผม
อันนี้เรามาเรื่องของการให้ระยะทาง
อืม
ในการในการเล่นเข้าหาหลุม โดยเฉพาะระยะแบบร้อยหลาลงมา
ครับผม
คือระยะร้อยหลาลงมาเนี่ยมันเป็น scoring zone นะคะ
ครับผม
คือถ้าเกิดเรามาเจอ เจ็ดสิบ หลาแล้วเราเสียดายถ้าตีไม่ on ตีข้ามหรือว่าตีสั้นถูกไหมคะ
อืม ครับผม
ก็คืออย่าลืมว่าในการเข้าเข้ามาซ้อม
อืม
drive ในสนาม drive คือเราอย่าตีแบบเหล็กเต็มอย่างเดียวให้ฝึก mini swing ด้วยค่ะ
อืม ครับผม อืมก็เป็น mini swing ว่าเราก็ดูระยะนะอย่างที่โปรทิปบอกนะครับว่า
ค่ะ
ขึ้นเท่านี้สามารถตีระยะได้กี่หลา
อืม
เพราะบางทีเนี่ยบางคนขึ้นเท่าเดิมทุกครั้งนะแต่ว่าพยายามลงให้น้ำหนักแตกต่างกันไอ้แบบนั้นอากาศยากแน่นอน
ค่ะ อ๋อ ค่ะกะยากใช่ใช่
ใช่ครับโปรทิปเน้นว่าลงน้ำหนักเท่ากันตลอดแต่ว่าขึ้นเนี่ย
ค่ะ ครึ่งวงจบครึ่งวง
อ่าครับ
อื มอะไรประมาณนี้
น้ำหนักก็จะได้ที่แตกต่างกันและเป็นอะไรที่จดจำง่ายกว่าด้วย
ค่ะ
ครับผมยังไงก็ขอขอบคุณโปรทิปมากครับเป็นวิธีฝึกซ้อมที่เหมาะกับการมาได้อย่างนี้มาก
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับผมทั้งหมดนี้คือช่วงของ Lady T ในสัปดาห์นี้ครับ
โอ้โห คราวนี้ไขข้อกระจ่างไปทีละข้อเลยดีกว่า
ครับผม On the Tee นะครับ
ค่ะ
Green Power ก็เป็นพลังงานสะอาดที่มีอยู่ในร่างกายที่มีอยู่ในวงสวิงของเราทุกคนนั่นเอง
ค่ะ อื
คือบางทีเนี่ยคนคิดว่าการที่จะตีไกลจะต้องไปหมุนข้อต่อต่างๆ
ม ค่ะ
ให้แรงให้เร็วทำ
อ่าพยายามฝืนเนี่ยบางคนก็ไม่ได้ก็จะฝืนอยู่นั่นแหละต้องได้
ใช่ ใช่ครับ แต่ว่าในร่างกายเราจริงๆมันมีพลังงานสะอาดหรือ
ค่ะ
Green Power อยู่แล้ว
อืม
อย่างเช่น
ค่ะ
อันนี้อย่างตอนนี้ที่ผมทำก็เป็นเรื่องของการถ่ายน้ำหนัก แต่ว่ายังมีอีกหลายตอนนะ
อืม
Green Power พลังงานที่หยิบมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่าต้องลองติดตามในคราวหน้าครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้แสดงว่าจะมีต่ออีกใช่ไหมคะ
อ่าใช่จริงๆเป็นซีรีส์ได้เลย
โอ้โห เป็นซีรีส์เลยงั้นต้องรอติดตามอ่ะแล้ว
อ่า
On the Green ล่ะคะ
สิ่งที่ถูกลืมนะครับก็
ใช่แล้วในที่สุดก็ไม่ลืมลี่เล้งค่ะ คุณผู้ชม
อ่าใช่ครับสิ่งที่ถูกลืมก็ไม่ใช่อะไรคือในกอล์ฟเนี่ยทุกคนให้ความสำคัญในเรื่องของสวิงนะเป็นส่วนมาก
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าแจ็คนิคอสเนี่ยบอกว่าในกอล์ฟเนี่ยสวิงห้าสิบจิตใจห้าสิบแต่จิตใจเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยมีใครหยิบ
ค่ะ โหครึ่งครึ่ง
ไม่ค่อยมีใครหยิบมาพูดถึงเลย
ค่ะ
ก็เลยผมก็เลยเป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่อย่าลืมมันแล้วกันนะในเรื่องของจิตใจ
อืมอันนี้สำ สำคัญจริงๆนะ เพราะสังเกตหลายรอบแล้วบางทีสมมุติว่าเริ่มตีไปอย่างเงี้ย
ครับผม
พอวันแบบวงสวิงแรกเสียปุ๊บเนี่ยเสียยาวทั้งวันเลยมันเป็นเพราะจิต่
อืม ใช
ใจอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็เป็นเรื่องของจิตใจที่จริงๆมีหยินก็ต้องมีหยางนะ แต่กอล์ฟตอนนี้มีหยินเยอะแล้วสวิงแต่ว่าหยางไม่ค่อยมีใครหยิบมาพูดถึง
ค่ะ อืม ใช่แล้วก็ลองเอาไปปรับใช้ดูและแน่นอนสำหรับผู้หญิงนะคะ
ครับผม อืม
Lady T ของเราค่ะ
มินิสวิงนะครับโปรทิปก็มาเน้นว่ามินิสวิงเนี่ยมันช่วยได้หลายอย่างในเรื่องของการฝึกซ้อมนะครับ
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการหาระยะกักอะไรก็ตามนะครับ
อืม
และที่สำคัญเนี่ยโปรทิปบอกว่าในมันจะช่วยฝึกในเรื่องของในจังหวะ Impact ด้วย
อืมตีระยะสั้นๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เพราะว่า ใช่ครับเราไม่ได้ตีเต็มวงไงในจังหวะสั้นๆ
อืม
ก็จะช่วยให้เข้า Impact ได้ดีขึ้นก็
อันนี้ผู้หญิงควรจะลองฝึกดูเนาะเพราะว่าบางทีผู้หญิง
ใช่ผู้ชายก็ฝึกได้ครับผม
ใช่ไหมคะแต่หลายๆคนผู้หญิงชอบบอกว่าอยากจะทำแบบวงสวิงแบบ
อืม
ได้อย่างผู้ชายไงแต่บางทีต้องดูสรีระนิดนึงเนาะ
ใช่ตีให้เต็ม ใช่ครับผม
อืมก็เอาไปลองฝึกกันดูนะคะทั้ง On the Tee On the Green แล้วก็ Lady T ด้วยค่ะแต่สำหรับช่วงหน้ามีอะไรดีๆมาฝากก็พักสักครู่เดียวค่ะ